สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราก็ยังอยู่กับหน่วยเดิมนะคะ หน่วยที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่จบบทเรียนนี้นะคะ แต่ในวันนี้นะคะ เราก็จะเป็นการหาครนอีกวิธีหนึ่งนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เป็นการหาครนแบบ แยกตัวประกอบ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการหารนะคะสำหรับกรณีนี้นะคะ เราจะใช้กับการหารเมื่อ จำนวนเนี่ยมันเยอะขึ้น ใช่ ตัวเลขมันเยอะนะคะ เราจะใช้เป็นการหารแทนนะคะ หลักการการหาครนโดยใช้การหารนะคะ เราก็จะนำจำนวนนับทั้งหมดที่เราต้องการหาครนเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็จะหาจำนวนเฉพาะหรือจำนวนอื่นๆที่สามารถหารจำนวนทั้งหมดได้ลงตัว หรือว่าหารได้อย่างน้อย2จำนวนนะคะจำนวนใดหารไม่ได้เนี่ยก็ให้ดึงลงมาเลย อันนี้จะมีความพิเศษกว่าหอละมอนะคะ ถ้าหอละมอหารไม่ได้ทุกตัวเนี่ย คือตัวเลขนั้นก็ใช้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นครนเนี่ยมันจะหารลงตัวอย่างน้อย2จำนวนเนี่ยก็คือใช้ได้แล้ว ต่อไปนะคะนำตัวหารทั้งหมดและผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมาคูณกันนะคะ เดี๋ยวดูตัวอย่างจงหาครนของ 21 30 และ 42 นะคะ โดยใช้วิธีการหารนะ การหารในที่นี้เนี่ยเราก็จะเป็นการหารสั้นคล้ายๆหอละมอเลย ตัวเลขที่เราจะนำมาหารเนี่ยก็จะเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้หรือว่า อาจหารด้วย ตัวหารอื่นนะคะ ก็ได้ที่หารจำนวนนั้นๆลงตัวนะ เขียนตัวเลขลงไปเลย ตัวเลขที่คุณครูจะนำมาหารนะคะ ก็เป็นเลข 3 ค่ะ 3 อะไรได้ 21 3 7 21 3 อะไรได้ 30 ก็ 10 ค่ะ3หาร42 ก็เหลือ 14 ค่ะ ต่อไปคุณครูก็จะใช้แม่ 7 นะคะ ซึ่งแม่ 7 เนี่ย มันหาร 7 กับ 14 ลงตัวนะคะ หรือจะใช้เป็นแม่ 2 ก็ได้ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ คุณครูก็ใช้เป็นแม่ 7 นะ หารเหลือ 1 ตัวนี้ มันหารไม่ลงตัวใช่ไหม เราจะทำการดึงเลขนี้ลงมา ก็เป็นเลข 10 ธรรมดาเลย เขียนเลข 10 ไว้ค้างไว้นะคะ เสร็จแล้วเอา 7 ไปหาร 14 ก็เหลือ 2 ค่ะ หารต่ออีก ก็ใช้แม่ 2 นะคะ อันนี้ ไม่ลงตัวเหมือนกัน เราก็จะดึงลงมานะคะ ก็จะเหลือ 5 อันไหนลงตัวก็ใส่ตัวเลขไปค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยนำตัวเลขที่เป็นตัวหารกับจำนวนที่เหลือเนี่ยจับคูณกันนะคะ ดังนั้นครนของ 20 ไม่ใช่ ต้องเป็น 21 30 แล้วก็ 42 คือ เอา3คูณ7คูณ2คูณ1คูณ5แล้วก็คูณ1ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะวงด้วยสีเหลืองไว้นะ นี่ เอาตัวหารมา แล้วก็เอาจำนวนที่เหลือ มาจับคูณกันทั้งหมด ถ้าเป็นครนเราจะเอาทุกจำนวนเลย แต่ถ้าเป็นหรมเนี่ยเราจะใช้แค่เลขข้างหน้าใช่ไหม ดังนั้นครนของ 21 30 และ 42 จึงเท่ากับ 210 ค่ะ ก็ตอบ 210 นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูใบงานสัปดาห์ที่ 15 กันนะคะ ก็เขียนรอเลย 45 กับ 54 ใช่ไหม อะไรหารลงตัวก็ 9 ค่ะ นี่ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะก็ได้ใช่ไหม เราก็เอา 9 มาหารทั้ง 2 จำนวนเลย ก็เหลือ 5 แล้วก็เหลือ 6 ค่ะ เสร็จแล้ว มันไม่มีจำนวนไหนหารได้ หาร 5 กับ 6 ได้ลงตัวแล้วนะคะ ก็จบเลย ก็ดังนั้นครนของ 45 และ 54 คือ จับ 9 นี่ตัวหน้า กับตัวที่เหลือ จับคูณกันทั้งหมดเลย ก็จะได้ 270 ค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างข้อต่อไปนะ มี 3 จำนวน เขียน 3 จำนวนรอเลย 14 28 แล้วก็ 35 เราจะใช้ แม่ 7 หาร 7 หาร 14 เหลือ 2 หาร 28 เหลือ 4 หาร 35 เหลือ 5 ค่ะ ต่อไปมีจำนวนไหนหารลงตัวอีก แม่ 2 ค่ะ 2 หาร 2 เหลือ 1 2 หาร 4 เหลือ 2 2 หาร 5 ลงตัวไหม ไม่ลงตัวนะคะ ไม่ลงตัว ก็ใส่เลข 5 ไว้เลย เสร็จแล้วก็นำทุกจำนวนมาคูณกันค่ะ ก็จะมี 7 มี 2 มี 1 มี 2 แล้วก็มี 5 นะคะ คูณกันทั้งหมดได้ 140 ค่ะ ก็ตอบ 140 ค่ะ จบแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องการหาหรม การหาครนขอโทษค่ะ การหาครนโดยใช้วิธีการหารนะคะ ก็เดี๋ยวถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเนี่ย นักเรียนสามารถย้อนดูตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ